รับซื้อนะครับ อยู่ที่ราคาเหรียญหนึ่งนะครับ ซื้อเหรียญนี่อยู่ที่ราคา 305 เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องของปู่หนานซาวบาทนะครับ คลิปนี้ EP นี้นะครับเนาะ ปู่หนานก็ต้องขอนะครับ กล่าวขอโทษโตยทุกท่านทุกคนที่หายหน้าหายตาไป หรือเข้าไปดูอย่างจ๊าๆ นะครับเนาะ พอดีปู่หนานบ่สบายนะครับเนาะ ปู่หนานบ่สบายนะครับ แล้วพอดีปู่หนานก็เพิ่งจะดีขึ้นนะครับเนาะ ก็รีบมาทำคลิปนะครับ ต้องขออภัยโตยนะครับ ขออภัยโตย และรบกวนทุกท่านทุกคนนะครับ ดูคลิปให้จบก่อน ดูคลิปให้จบก่อนนะครับ ปู่หนานก็จะมีตัวอย่างให้ดูอยู่แบบไหน เหรียญที่ผลิตผิดพลาด หรือว่าเหรียญที่ปู่หนานประกาศรับซื้อที่มีราคาเป็นแบบไหนนะครับ ดูให้จบก่อนนะครับ รบกวนดูให้จบก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้เนาะ นะครับเนาะ ก็เป็นเหรียญ 1 บาทนะครับ ของปี พ.ศ. 2533 นะครับ เป็นรุ่นเก่าแบบพระเศียรเล็กนะครับเนาะ แบบพระเศียรเล็กนะครับ แบบพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับ นะครับเนาะ นะครับ นี่ ที่เลิกผลิตไปแล้วนะครับเนาะ ครับ เป็นเหรียญที่เลิกการผลิตไปแล้ว แล้วก็เป็นเหรียญนี้เปิ้นฮ้องว่าเหรียญทองแดงสอด เหรียญทองแดงชุบนิกเกิลนะครับเนาะ เนี่ยนะครับ ชุบนิกเกิลนะครับ ซึ่งผลิตไปแล้วนะครับเนาะ เป็นเหรียญรุ่นเก่าๆ เลยนะครับเนาะ ก็ปี พ.ศ. 2529 ผลิตนะครับเนาะ แล้วก็ 30 เป็นต้นมานะครับเนาะ อันนี้ก็ปี 33 นะครับ ปี 33 นะครับเนาะ ก็เป็นเหรียญผ่านการใจ๊ บางครั้งปู่หนานก็เก็บไว้นะครับ บางครั้งก็รับซื้อเนาะ เอาละครับ เพราะว่าปู่หนานก็บ่ได้เปิดเป็นหน้าร้านใหญ่นะครับเนาะ ก็ปู่หนานเป็นนักสะสมแล้วก็ชื่นชอบนะครับ ชื่นชอบ แล้วก็เนี่ยมีทางท่านอาจารย์นะครับเนาะ ก็จะเป็นแกนนำหลักนะครับ หรือว่าเคียงสะบัง ต้องขออภัยครับ เป็นคลังเสบียงนะครับเนาะ ที่อาจารย์เปิ้นจะสั่งซื้อมานะครับ แล้วว่า ปู่หนานประกาศรับซื้อกำเน้อ ปู่หนานก็จะทำคลิปประกาศนะครับ รบกวนดูตัวอย่างก่อนว่าเหรียญแบบไหนที่มีราคา เอาละครับ เราไปดูเหรียญชนิดนี้กันก่อนนะครับเนาะ เหรียญ 1 บาทนะครับ เหรียญ 1 บาทของรัชกาลที่ 9 เป็นรุ่นเก่าๆ แบบนี้นะครับ พระเศียรเล็กแบบนี้นะครับเนาะ ด้านหน้านะครับเนาะ เป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ รัชกาลที่ 9 เนาะ ข้อความก็มีคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ อยู่ด้านซ้าย และรัชกาลที่ 9 อยู่ด้านขวานั่นเอง ขอบก็เป็นขอบเฟืองนะครับเนาะ เป็นเหรียญปกติธรรมดานะ ขอบเฟืองนะครับ ซึ่งด้านหลังนะครับ ด้านหลังนั้นนะครับ ก็จะเป็นรูปของ ก็จะเป็นรูปของ พระศรีรัตนเจดีย์นะเปิดห้องพระศรีรัตนเจดีย์ของวัดพระศรีรัตนศาสดารามนั่นเองนะครับ ถามว่าเหรียญนี้ผลิตนักกอนะครับเนาะผลิตนักกอผลิตนักอยู่นะครับเนาะ ผลิตอยู่ที่นะครับผลิตอยู่ที่ 409,924,000 เหรียญนะครับ 409,924,000 เหรียญด้วยกันนะครับ ซึ่งมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่3 มิลลิเมตรน้ำหนักจะอยู่ที่ 3.4 กรัมนะครับ 3.4 กรัม เอาละครับเดี๋ยวผู้นานขอรบกวนหน่อยนะครับเนาะถามมีคนถามมาว่าเหรียญบาทนะครับ พระเศียรใหญ่และพระเศียรเล็กนะครับเนาะ ทำไม มีคนมาบอกว่าน้ำหนักเนี่ยนะครับคงจะเข้าใจว่าน่าจะน้ำหนักเท่ากัน เหรียญ1 บาทพระเศียรเล็กนี่นะครับเป็นทองแดงชุบนิกเกิลเนาะถ้าเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับถ้าเป็นแบบพระเศียรใหญ่จะผลิตตั้งแต่ปี52นะครับเนาะ จะเป็นไส้เล็กนะครับไส้เล็กชุบนิกเกิลนะครับ ซึ่งมีขนาดเนี่ยขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่เท่าเดิมนะครับเท่าเดิมของเก่าพระเศียรเล็กก็คือ20 มิลลิเมตรนะครับส่วนน้ำหนักนั่นนะครับส่วนน้ำหนักนั่นแบบพระเศียรเล็กจะอยู่ที่ 3.4 นะครับ 3.4 กรัม แล้วแบบพระเศียรใหญ่นะครับพระเศียรใหญ่ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 3 กรัมเท่านั้นนะครับเนาะน้ำหนักจะลดลงนะครับน้ำหนักจะลดลงแต่จะมีขนาด เท่ากันนะครับเนาะมีขนาดเท่ากันแต่ว่าน้ำหนักจะลดลงจากเดิมนะครับจากเดิมก็จะที่ 3.4 นะครับเนาะแล้วก็ แบบพระเศียรใหญ่ก็จะเป็นแค่3นะครับเนาะ ขอฝากตัวนะครับตอบคำถามมึงเนาะเอาละครับขอไปที่เหรียญนี้เลยดีกว่านะครับเหรียญที่ปูนานว่านะครับเนาะ เหรียญนี้ค่อนข้าง ผลิตนักนะครับ ค่อนข้างที่จะผลิตนักนะครับถามว่าแบบธรรมดามีราคากอแต่บ่ต้องไปส่งมาเดเนอร์มีละบ่มีราคาปูนานบ่ได้รับซื้อแบบนี้ปูนานรับซื้อแบบเรือค่อยหรือทำผิดพลาดนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญปกติเป็นบางเหรียญและชนิดต่างนะครับเนาะที่จะรับซื้อนะครับเนาะแต่บ่ได้ประกาศนะครับช่วงนี้ยังบ่ได้ประกาศ รับซื้อแบบปกตินะครับ ส่วนมากจะเป็นเหรียญที่ปั๊มผิดพลาดเรือค่อยก้านะครับปั๊มเอียงปั๊ม เสียนพระเสียนตรงก้าอย่างไรนะครับเนาะ นะครับ เอาละครับเหรียญนะครับเนาะมีคนมาหาปูนานนะครับเนาะปูนานก็เลย จะทำคลิปนะครับเนาะทำคลิปให้ดูนะครับหลังจากที่ปูนาน หายป่วยเนาะต้องขออภัยด้วย นะครับ ปี33เหมือนกันนะครับเนาะมีคนค้นพบคนเจอมาหาปูนานนะครับเพียงแต่เปิ้นดูแค่ด้านหน้ามาเนาะ แล้วพอดีปูนานมาเห็นด้านหลังนะครับเนี่ย พอดีปู่หนานมาเห็นด้านหลังตรงเลข 1 นะครับ สังเกตเห็นยังครับ ตรงนี้ จะมีซ่อนอีกหน่อยหนึ่งนะครับ สังเกตเห็นยังครับ นี่ครับเนาะ ตรงเจดีย์ตรงธาตุนะครับ ปกติแล้วมันก็จะมีธาตุตรงนี้อีกหน่อยนึงนะครับ ออกมานะครับเนาะ แต่สำหรับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับ สำหรับเหรียญนี้เนาะ นะครับ สังเกตนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่ ตรงนี้จะเป็นโดยปกติขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วแต่มีอยู่นี่ตรงนี้นิดเดียวนะครับเนาะ ต้องขยายดูดีๆ นะครับ นั่นก็คือช่อฟ้าฝั่งนี้ครับ ช่อฟ้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โผล่มานี่นะครับเนาะ จะโผล่มานิดเดียวนะครับเนาะ เพราะว่ามาประมาณ 2-3 ปีที่แล้วก็มีคนเคยประกาศนะครับ ว่ามีช่อฟ้าจะโผล่มาเนี่ยครับ แต่อันนี้โผล่มานะครับนะ แต่ปู่หนานก็บ่เคยได้ที่มีช่อฟ้าโผล่มาอย่างเนี้ย แต่มีคลิปนี้ เหรียญนี้นะครับ ปู่หนานเห็นช่อฟ้าโผล่นี่เนาะ นิดเดียวครับ แล้วก็เลข 1 ซ้อนนะครับ เหรียญที่มีคนเอามาขายหื้อปู่หนานนะครับเนาะ ไฮไลท์เปิ้นเห็นแค่นี้นะครับ เปิ้นเห็นแค่ด้านหน้า นี่ครับ เห็นหรือยังครับ นี่ครับ ซ่อนแค่ตรงนี้ครับ นี่ครับเนาะ ตรง ขอใจ๊ภาษาพื้นบ้านนะครับเนาะ ตรงสันจมูกลงมาเนี่ยครับเนี่ย เปิ้นหันแค่นี้ครับ แล้วเปิ้นก็เอามาถามปู่หนาน เพราะเปิ้นว่าปู่หนานรับซื้อของเหรียญตี้มันปั๊มแปลกๆ เอามาหื้อปู่หนานนะครับ เหรียญนี้ถามว่าปู่หนานซื้อมาแต่ใดนะครับเนาะ เหรียญนี้ซื้อมาแต่ใดนะครับ แล้วปี 33 ตวยนะครับเนาะ นะครับ พอดีได้ตรงเนี้ย ปู่หนานยังบ่ได้สนใจ พอดีปู่หนานเห็นตรงนี้ก่อน พอพลิกไปพลิกมา ก็ตัดสินใจฮับซื้อนะครับ อยู่ตี้ราคาเหรียญหนึ่งนะครับ ซื้อเหรียญนี้อยู่ที่ราคา 350 บาทนะครับเนาะ 350 บาทนะครับ นี่นะครับ แล้วพอผ่านไปเนาะ ปู่หนานก็เอามาส่องก่อนทำคลิปนะครับ ปู่หนานมาเจอตรงนี้อีกนะครับ เป็นไฮไลท์นะครับ นั่นก็คือเลข 1 จะมีซ้อนนี้นะครับ แล้วก็จะมีช่อฟ้าโผล่นะครับ เนี่ย สังเกตนะครับ เนี่ย ช่อฟ้าจะโผล่นี่อีกอันหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ถ้าปู่หนานเห็นตั้งแต่แรกนี่คงจะจ่าย 500-600 น่าจะจ่ายอยู่นะครับ ดูนะครับเนี่ย มีคนเคยเจอเมื่อก่อนนะครับเนาะ เคยชี้หื้อปู่หนานดูอยู่นะครับ ว่าจะมีช่อฟ้าโผล่นะครับ ถ้าเราไปดูเหรียญนะครับ อันนี้บ่ เนี่ยครับ บ่มีนะครับ นะฮะ นี่ครับ บ่มีครับ มีแค่อันนี้ปกตินะครับ อันนี้ก็จะโผล่ออกมาเยอะหน่อยนะฮะ ถ้ามาเหรียญนี้นะครับ สังเกตนะครับ ให้ท่านสังเกตหรือขยายดูก็ได้ครับเนี่ย นะครับ จะโผล่มาเนี่ยครับ นิดเดียวนะครับเนี่ย ครับ แต่เหรียญอีกเหรียญหนึ่งบ่มีนะครับ สังเกตดูเนาะ ไม่มีนะครับ อีกเหรียญไม่มี แต่เหรียญนี่ก็มีนะครับ นี่ มีคนเคยประกาศนะครับ ว่ามีจ้อฟ้าโผล่นี่อีกนะครับเนาะ แต่บ่ฮู้เป็นเพราะเหตุหยังนะครับ แต่อันนี้นะครับ บ่มีนะครับ นะครับ นี่ครับเนาะ ปู่หนานก็ซื้อมาอยู่ที่ 350 นะครับ เพราะว่าปู่หนานเห็นแค่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังปู่หนานยังบ่ได้เห็น เพิ่งมาเห็นตอนก่อนทำคลิปนะครับ ก็เลยทำคลิปเนาะ เอาละครับเนาะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็จั่งใดก็ลองให้มีแบบนี้นะครับเนาะ อย่างปู่หนานว่านะครับเนาะ มีเลข 1 นี่ก็ได้ หรือว่าแค่ด้านหน้าก็ได้นะครับ ปู่หนานก็ฮับซื้อนะครับเนาะ ก็อยู่ตามสภาพของเหรียญนะครับเนาะ ตามสภาพของเหรียญนะครับ ก็ส่งมาประเมินราคากับปู่หนานนะครับ หากว่าปู่หนานผิดพลาดประการใด ปู่หนานต้องขออภัยมา ณ โอกาสนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์บ่มากก็น้อยสำหรับทุกๆท่านทุกคน คลิปนี้ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้า สวัสดีครับ